สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ agg za กลับมาขึ้นสังเวียนอีกครั้งนะครับผมกับอดีตราชันคิกบ็อกซิ่งชาวไทยนะครับผมกับอดีตเจ้าของเข็มขัด ONE คิกบ็อกซิ่งหลังจากที่พลาดท่าแพ้น็อกให้กับ ซิงกิอาราซอฟไปแล้วก็เสียเข็มขัดไปนะครับ เจ้าซุปเปอร์บอนเนี่ยก็ได้กลับมาขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่ง โดย ถ้าหากว่าจะกลับมาแก้มือหรือกลับมาชิงเข็มขัดคืนเนี่ยขั้นแรกก็ต้องเอาชนะในนัดนี้ให้ได้ก่อนนะครับ และการขึ้นเวทีในวันนี้เนี่ย ได้คู่ต่อสู้ของเขานะครับ เจ้า ไทฟุนออสแคนนะครับผมก็เป็นมวยหมัดหนักชาวดัตช์นั่นเองนะครับ เริ่มเกมมาเนี่ยไทฟุนก็เน้นการใช้หมัดรัวใส่ซุปเปอร์บอนเลยนะครับผมตามที่ตัวเองนั้นถนัดเลย ซึ่งก็ทำได้ดีเลยทีเดียว แต่แอดมินเองเนี่ยก็แอบกังวลอยู่เหมือนกันนะครับผม หลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ยซุปเปอร์บอนเราแพ้มวยหมัดหนักมานะครับ แต่ว่าซุปเปอร์บอนเองนั้นก็ทำได้ดีตามที่วางแผนมานะครับผมหาจังหวะดักเตะหนักๆได้หลายครั้งอยู่ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรนะครับผมแต่ที่โดนเข้าไปแต่ละดอกนั้นก็หนักแล้วก็สะสมความเจ็บอยู่พอสมควรนะครับผม เริ่มยกที่2เนี่ยไทฟุนก็ได้เปิดเกมบุกเช่นเดิมนะครับ หาจังหวะรัวหมัดใส่เจ้าฟุตบอลนั้นไม่ยั้งเลยเพราะคิดว่าการเข้าประชิดตัวเนี่ยจะช่วยแก้ทางลูกเตะหนักๆ แล้วก็เป็นไม้ตายของเจ้าบอลได้นะครับ แต่ว่ามันไม่เป็นเช่นนั้นครับผม ช่วงเวลาแค่พริบตาเดียวนะครับผมที่ไทฝุ่นนั้นกำลังรัวหมัดเข้าใส่เจ้าบอลอยู่นั้นก็เห็นช่องเพียงนิดเดียวนะครับ ผมก็เอี้ยวตัวตวัดซ้ายเข้าปลายคางไทฝุ่นหงายท้อง หลับกลางอากาศทันทีเลยนะครับ ใครที่ได้ดูถ่ายทอดสดเนี่ยต้องบอกเลยว่า ไม่รู้นะครับว่าโดนอะไรถึงร่วงลงไปนะครับ เพราะว่าเร็วมากต้องกลับมาดูภาพช้ากันถึงบางอ้อกันเลยนะครับว่าโดนเข้าปลายคาง ก็คล้ายๆกับที่เปอร์โตเซียนโดนเข้าไปเลยนะครับนัดนั้นก็ต้องบอกว่าช็อกโลกกันเลยทีเดียว และหลังเกมนี้นะครับซุปเปอร์บอนเองก็ได้โบนัสจากบอสชาตรีด้วย และเจ้าตัวนั้นเองก็ประกาศออกไมค์เลยนะครับว่าพร้อมแล้วที่จะ rematch กับชิงกิอาราซอฟเพื่อชิงเข็มขัดคืนมานะครับ หลังเกมครับก็แน่นอนแหละครับแฟนมวยก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดกันหลังเกมนี้เป็นจำนวนมากเลย เราไปฟังกันดีกว่าครับว่าเขานั้นจะมาคอมเมนต์ไปในแนวทางไหนอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวแอดมินจะมาแปลให้พวกเรานั้นได้ฟังกันนะครับผมไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มจากคอมเมนต์ของแฟนมวยท่านที่ 1 คอมเมนต์เอาไว้ว่า จบสกอร์ได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ฉันหวังว่าคู่ต่อสู้ของเขานั้นจะฟื้นตัวได้ดีและรวดเร็วเช่นกัน ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในด้านของกีฬาการยืนต่อสู้อย่างไม่ต้องสงสัย ด้วยแชมป์โลกมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งมากมาย ความกล้าหาญของไทยไม่มีใครเทียบได้ ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าก็คือ ประเทศไทยมีประชากรเพียงแค่ 60 ล้านคนเท่านั้น ดีใจที่ได้เห็นซุปเปอร์บอนนั้นกลับมาในเส้นทางอีกครั้ง และชนะด้วยจุดแข็งของเขา ดีใจที่ได้เห็นเทรนเนอร์แกอยู่ที่นั่นกับเขาด้วย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะวางแผนการป้องกันหมัดหลังจากชกกับอัลลาซอฟ ซุปเปอร์บอนกลับมาแล้ว ตื่นเต้นและดีใจที่ได้ชม ซุปเปอร์บอนเยี่ยมมาก ไม่ใช่แค่การเตะที่โชคช่วย เขาเคยทำมันมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ทำได้ดีมากซุปเปอร์บอนถึงเวลา rematch กับอัลลาซอฟแล้ว ชัยชนะที่ยอดเยี่ยม แต่เขาแทบจะไม่ได้ออกหมัดเลย หากเขาต้องการเอาชนะซิงกิอาลาซอฟจริงๆ เขาจำเป็นจะต้องออกหมัดแทนที่จะใช้ลูกเตะศีรษะตลอดเวลา ปฏิกิริยาของผู้ตัดสินต่อการล้มลงของนักมวยนั้น เหมือนผู้ตัดสินจากประเทศไทยเลย คอมเมนต์นี้เขาก็ได้เข้ามาชื่นชมผู้ตัดสินนะครับผมก็แน่นอนนะครับเป็นผู้ตัดสินชาวไทยของเรานั่นเองนะครับผม เทรนเนอร์แกขณะที่ไทฟุนออสแคนกระแทกพื้น แกก็กระโดดขึ้นไปในอากาศ ลูกชายของเขาทำได้ ความพิเศษของซุปเปอร์บอนคือการเตะสวนกลับที่หัว KO Head Kick ที่รวดเร็วมาก เจ๋งมากจริงๆ ไม่สามารถรอการ rematch ได้แล้ว การชกมวยเชิงรุกในระยะประชิดเท่านั้น ที่จะสามารถเอาอาวุธของซุปเปอร์บอนออกไปได้ เหมือนกับที่อัลลาซอฟไม่ให้ระยะของซุปเปอร์บอนในการขว้างลูกเตะของเขา อย่าเผลอพลาดให้ผู้ชายคนนี้ เทรนเนอร์แกฝังสิ่งนี้เข้าไปในตัวของเขาแล้ว คอมเมนต์ต่อไปเขาเข้ามาชื่นชมการทำหน้าที่ของกรรมการในนัดนี้นะครับผมโดยคอมเมนต์ไว้ว่า ขอชื่นชมกรรมการในการป้องกันการกระแทกศีรษะของไทฟุนจากการร่วงลงพื้นเพราะโดน KO ซุปเปอร์บอนจะไม่สามารถชนะการแข่งขันได้ หากไม่มีลูกเตะแบบเซอร์ไพรส์เขาคงไม่สามารถก้าวหน้าต่อไปได้ด้วยวิธีนี้เพียงอย่างเดียว ซุปเปอร์บอนนั้นเตะได้อย่างสมบูรณ์แบบ เขาเคยเตะแบบนี้มาก่อน ตอนนี้เขาทำมันอีกครั้ง ลูกเตะที่แสนอันตราย การที่เขาเตะแบบนั้นมันสุดยอดมาก รวดเร็วและระยะประชิดมาก ยินดีด้วยซุปเปอร์บอนขอให้ได้เข็มขัดคืนมาเร็วๆนี้ ชะตากรรมเดียวกันกับเปอร์โตเซียนเลย หวังว่ามันจะไม่เลวร้ายเหมือนเขาที่กรามหัก ซุปเปอร์บอนส่งไทฟุนไปยังอาณาจักรแห่งเงา ที่ซึ่งเปอร์โตเซียนนั้นได้พบกับศรัทธาของเขาที่นั่น ถ้าซุปเปอร์บอนคือมูฮัมหมัดอาลี บัวขาวก็คือไมค์ไทสัน ฉันเดาว่าไทฟุนนั้นอาจจะยังไม่ใช่นักสู้ระดับแชมเปี้ยน ขอแสดงความยินดีกับซุปเปอร์บอนที่น่าทึ่งเช่นเคย การเตะนี่มันช่างร้ายกาจจริงๆ โหดเหี้ยม ดุดัน และมีความสง่ามาก เขาจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม จังหวะเตะสูงที่สมบูรณ์แบบ จุดต่อไปที่สวยงามในการรับชมก็คือการแข่งขันกับซิงกิอาราซอฟ เสียใจด้วยกับไทฟุน และยินดีกับแชมเปี้ยนตัวจริงซุปเปอร์บอน ดีใจที่ได้เห็นซุปเปอร์บอนที่มีการป้องกันที่ดีและเตะหัวน็อกเอาท์ไปที่กรามของออสแคนว้าวมากๆ เหมือนที่ตะวันฉายน็อกเอาท์ชอนเคนซี่เร็วจนคุณมองไม่เห็นว่ามันกำลังจะเกิดขึ้น เหมือนกับว่ากำลังดู replay ของการต่อสู้ของเปอร์โตเซียนอยู่เลย ลูกเตะสูงของซุปเปอร์บอนนั้นอันตรายเสมอ นักสู้เหล่านี้อยู่ไกลจากระดับของอาราซอฟมาก มาต่อที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ ลูกเตะหัวของซุปเปอร์บอนนั้นทำให้คู่ต่อสู้ขากรรไกรหักได้เสมอ เอาละครับ และนั่นก็เป็นคอมเมนต์แฟนมวยส่วนหนึ่งนะครับผมที่แอดมินนั้นได้เข้าไปแปลให้พวกเรานั้นได้ฟังกันนะครับผมซึ่งในโซเชียลเนี่ยก็ได้มีคอมเมนต์อีกหลากหลายมากมายเลยนะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อยากให้มีการ rematch แล้วก็อยากจะชมเกม rematch ระหว่างซุปเปอร์บอนกับอาราซอฟกันแล้วนะครับผมซึ่งแมตช์ดังกล่าวนั้นจะเกิดขึ้นไหมก็ต้องรอชมกันต่อไปนะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้แอดมินคงก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆนั้นชอบแล้วก็ถูกใจ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้แอดมินคนนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินคนนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ